พี่โป๊ปคะพูดถึงงานในวันนี้หน่อยค่ะ
ครับก็เอ่อมาร่วมงานเกี่ยวกับผิวหน้าอะไรอย่างเงี้ยครับก็จริงๆก็เป็นของผู้หญิงแต่จริงๆผู้ชายก็สามารถดูแลตัวเองได้ก็อาจจะเป็นพวก เอ่อครีม day cream night cream หรือไม่ก็ครีมยกกระชับใบหน้าก่อนนอนอะไรเงี้ยก็ ผู้ชายก็สามารถใช้ได้ <laughs> ประมาณเนี้ยก็มาร่วมงาน
ไงตอนนี้นอน นอนกันดึกเชียวฟุตบอล
เมื่อคืนดูเจน
เออเป็นไงบ้างต้องดูแลตัวเองเยอะไหม
เยอะมากๆอาจจะต้องโปะครีมหลายหลายขนาดมาก <laughs> เพราะว่า วันนี้ก็ต้องตื่นเช้ามาทำงานแต่ก็ฟุตบอลโลกมันปีเดียวมีครั้งหนึ่งก็ต้องดูนะเราก็ นานๆทีไม่เป็นไรหรอกปกติก็ไม่ได้นอนดึกขนาดนี้ครับอืม
เราเราแสดงว่าช่วงนี้ก็ช่วงนี้ว่างเลยใช่ไหม
ใช่ช่วงนี้ว่างก็อาจจะนอนดึกบ้างครับ
ค่ะมีแผนเที่ยว วางแผนเที่ยวบ้างหรือยัง
แผนเที่ยวเหรอก็ ก็อยากจะไปต่างประเทศกับครอบครัวกับแม่เหมือนกันนะครับแต่ว่า ขอดูก่อนว่าจะเป็นช่วงไหนเพราะว่าแม่เราเป็นคนไม่ค่อยชอบเที่ยวต่างประเทศแต่ว่าแม่อยากไป
อ่ะแม่แม่อยากไปไหน
แม่อยากไปเขาเขาก็อยากไปสกอตแลนด์อยากไปยุโรปอะไรอย่างเงี้ยครับ
เราโอเคไหมคะถ้าคุณแม่ request อยากไปเออ
ได้ก็ <laughs> อยากพาแม่ไปบ้างเหมือนกันปกติแม่จะไปกับเพื่อนตลอดอะไรเงี้ยอ่าฮะ
คุณแม่แบบเหมือนไม่ไม่ได้เที่ยวกับคุณแม่นานหรือยัง
ค่อนข้างนานส่วนใหญ่จะไปแค่ไปทำบุญด้วยกันไป ต่างจังหวัดไปกินข้าวกับเพื่อนเขาก็ขับรถไปให้เขาประมาณ นานๆทีอะครับไม่บ่อยมากอือฮึ
แล้วตอนนี้มีกระแสว่าเออกับน้องมิวมีปัญหาอะไรกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
คือไม่ค่อยได้ลงรูปคู่กัน
อ๋อไม่ไม่
เป็นประเด็นกัน
อ๋อไม่ไม่มีอะไรหรอกก็ ก็ลงรูปเราก็อยากลงอะไร อย่างอื่นบ้างอะไรเงี้ยประมาณนั้นมากกว่าไม่ได้มีอะไร
ไม่ได้มี บึ้งตึงงอนเงินอะไรกัน
ไม่ไม่ไม่มี
เป็นปกตินะ
<laughs> ปกติปกติเจอกันก็ทักกันปกติ
ยังได้คุยกับน้องอยู่บ้างไหมคะพี่
ก็คุยตามเวลาเจอที่งานหรือเจอตามช่องอะไรอย่างเงี้ยครับก็คุย
เหมือนกับว่าน้องมิวมาออกมาพูดเออไปเจอมางานหนึ่งแล้วน้องบอกว่าเนี่ยแบบไม่อยากให้เอาเอาน้องไปเปรียบเทียบกับพี่พลอยแบบเรื่องคู่จิ้นอะไรอย่างเงี้ยหลังจากที่น้องมาพูดอะพี่โป๊ปได้มีโอกาสคุยกับน้องเขาหรือเปล่า
เหรอไม่ไม่รู้เลยนะเรื่องเรื่อง มาเปรียบเทียบอะไรเพราะว่าหมายถึงว่าผมเปรียบเทียบเหรอ
เหมือนกับว่าเอาน้องมิวเปรียบเทียบกับพี่พลอยเรื่องคู่จิ้นระหว่างพี่
ผมเป็นคนพูดเหรอหรือว่า
ไม่ใช่ค่ะเหมือนกับว่าเออใช่แบบ
แฟนคลับ อ๋อก็ ก็อันนั้นเป็นเรื่องของแฟนคลับเนอะเราเราไม่เกี่ยวนะเราทำงานเราก็ เป็นเรื่องของแฟนคลับจะชอบใครก็สิทธิส่วนบุคคล
อย่างนี้พี่มีกำลังให้กำลังใจอะไรน้องมิวบ้างไหมอะไรอย่างงี้เพราะว่าน้องบอกว่าไม่
อืม จริงๆก็เคยพูด
น้องบอกว่าไม่ขอพูดแบบว่าอย่าเอาน้องไปเปรียบเทียบเลยเหมือนน้องค่อนข้างแบบไม่อยากให้เอามาเปรียบเทียบอย่างเงี้ย
อ๋อก็ ก็ให้กำลังใจก็ จริงๆก็เคยคุยกันนะว่าเออไม่ต้องสนใจหรอกเรื่องพวกเนี้ยนานแล้วตอนถ่ายละครด้วยกันแต่ตอนนี้ก็ไม่ไม่ได้พูดกันเลยไม่ได้เจอกันเท่าไหร่ ก็ไม่ได้คุยกันส่วนตัวอยู่แล้วครับก็เจอกันตามกองหรือตามงานต่างๆเฉยๆอือฮึ
แต่ช่วงนี้เจอน้องไหม
เจอก็นั่งอยู่โต๊ะเดียวกันอยู่ข้างๆกัน
น้องก็สังเกตเลยว่าไม่ถ่ายรูปคู่ การลงไอจี
ไม่ได้ถ่ายรูปกับใครเลยนะวันนั้นขาผมเจ็บด้วยแหละอืมขาเจ็บด้วยไม่ได้ลุกไปไหนเลยผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ข้างหน้าเวทีให้ลุกไปถ่ายรูปยังบอกเดินไม่ค่อยไหวประมาณนั้นเลย
แล้วต้องรักษาอะไรอีกอะคะขา
ก็เริ่มดีขึ้นแล้วตอนนี้ก็เริ่มเดินได้แต่ยังเล่นฟุตบอลไม่ได้ ก็ผู้ใหญ่ก็ยังบอกว่า เป็นนักแสดงนะไม่ใช่นักฟุตบอล <laughs> เพราะขาเจ็บ
หน่อยๆใช่ไหม
ครับ
อ่ะละครเรื่องต่อไปยังไงล่ะคะละคร
ละครเรื่องต่อไปก็ ถ้าไม่ผิดคาดก็น่าจะเป็นของพี่หน่องนะครับอ่าสะใภ้เจ้าคิดว่า อ่ารอให้ confirm ก่อนดีกว่า รอให้ fitting ก่อนก็คงจะชัวร์ครับ
ค่ะขอถามข่าวนิดนึงค่ะว่านี่มีข่าวว่าตามจีบเดียน่าน่าดูเลย
อะไรนะ
มีข่าวว่าตามจีบเดียน่าน่าดู
ตามจีบเดียน่าทำไมที่ไหน ไม่ได้ตามจีบนะก็คุยกันปกติเป็นพี่น้องกันอยู่แล้ว
คุยใช่ไหมคะพี่
คุยก็คุยก็คุยกับเดียน่าปกติก็คุยไลน์กันบ้างอือฮึ
แต่ก็คือไม่ได้
แต่ก็ยืนยันว่าไม่ได้มีกิ๊ก
ไม่ได้กุ๊กกิ๊กนะเป็นพี่น้องปกติอ่ะฮะ
ความสัมพันธ์นี้โอกาสจะพัฒนาไหมคะพี่
ก็เรื่องของอนาคตอ่ะบอกไม่ได้ก็แต่เราเป็นพี่น้องที่ดีต่อกันอือฮึ
ถือว่าแบบสนิทกับเดียน่ามากที่สุดเลยไหมตอนนี้
ที่สุดหรอก็ ก็ก็ถือว่าก็คุยกันปกตินะก็ไม่รู้สนิทที่สุดหรือเปล่าก็คุยกับนักแสดงคนอื่นก็ ก็คุยแบบเนี้ยประมาณนั้น
ที่ไม่บอกนี่กลัวแฟนคลับรู้หรือเปล่าคะ
ไม่ได้กลัวแฟนคลับรู้ไปข่าวมาจากไหนล่ะใครบอกล่ะพูดมาสิ ฮะ จอยไหน อ๋อแล้วเขาไม่รู้ได้ยังไง เออเขาไม่รู้หรอก
แล้วที่เพราะว่าไม่จีบนี่เพราะว่าแฟนคลับตามประกบอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
เขาจะตามผมถึงบ้านเหรอไม่เป็นไปไม่ได้หรอกก็คือเราไม่ได้ปิดอะไรหรอกเราก็เราก็พูดตามความจริงอะนะว่าเรากับน้องก็คุยกันปกติเป็นพี่เป็นน้องกันเรื่องของอนาคตก็เป็นเรื่องของอนาคตก็บอกไม่ได้
เป็นเพราะกระแสจิ้นหรือเปล่าคะที่แบบว่าแฟนคลับอยากให้จิ้นกับพลอยกับมิวอะไรอย่างงี้
บ้าครับไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวกับว่าจะให้จิ้นกับใครนั่นคือการทำงาน อันนี้ก็คือเรื่องส่วนตัวเราก็คุยกับนักแสดงกับพลอยกับจุ๋ยเราก็คุยปกติมีเรื่องมีงานอะไรคุยกันก็คุยกันอะไรอย่างเงี้ยครับอือฮึ
ยืนยันว่าอันนี้ก็ไม่มีอะไร
ก็ไม่มีอะไรเป็นพี่น้องกัน รู้สึกดีต่อกันปกติอือฮึ